สิ่งรวมมิตร
สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณค่ะ ป้ารุณพาเพลินนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องดาวจ้าทางด้านหลังเฮา จ้า หนูชื่ออะไรคะ
เออ ซิลักกี้
ไอ้ลากค่ะเพราะว่าไอ้เพิ่นมากักตัวกับน้องดาวค่ะมากักตัวน้ำกัน ตั้งแต่มาจากกรุงเทพฯค่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็ครบละค่ะครบ ครบสิบห้ามื้อแล้วเนาะค่ะ สิบสี่มื้อสิบห้ามื้อแม่นบ่หนูดาว
แม่นค่ะ
บาดนี้พ่อน้องดาวไอ้อัน ไอ้กักตัวครบแล้ว เพิ่นก็มีธุระธุระเร่งด่วนเนาะค่ะธุระจำเป็นที่จะต้องออกข้างนอกค่ะ มื้อนี้น้องดาวเป็นโซเฟอร์ให้แม่นั่งให้ไอ้ให้แม่นั่งแบบสบายเลยค่ะ ค่ะ
โชเฟอร์ขับรถ
ลูกสาวผู้น้อยๆจ่อยๆค่ะน้องดาวค่ะ วันนี้เราสิไปธุระทางอำนาจค่ะเพราะว่าน้อง น้องมีธุระเกี่ยวแก่กับไอ้อัน
ทางธนาคาร
เรื่องธนาคารนะคะ ทางธนาคารเราจะไปเพราะว่าอยู่เรื่องเฮาบ่มีนะคะธนาคาร ไอ้มีแต่อยู่อยู่อำนาจแล้วก็ อยู่มุกดาหารค่ะเขาก็เลยเลือกไปทางอำนาจค่ะ
ไปง่ายกว่ากัน
เพราะว่ามื้อนี้ น้องดาวก็ว่าจะไปเปิดช่องอยู่ค่ะเปิดช่อง YouTube ให้น้องแล้วก็ จังใดทางด้าน เอฟ ซี ก็ซอยติดตามน้องดาวในเด้อค่ะ ตกงานมา เป็นเดือนแล้วค่ะเดือนจะสองเดือนแล้ว <laughs> แล้วก็น้องดาวก็จะกลับมาเต้นน้ำแพ้วพ้าวอีกนะคะมาเต้นน้ำแพ้วพ้าวอีก ในในไอ้รอบไลฟ์สดเนาะค่ะ เพราะหาช่องทาง ให้มีรายได้เข้ามาน่ะค่ะ จ้าขากลับน้องดาวกะแวะปั๊ม เข้าเซเว่นแป๊บนึงค่ะ เพราะว่าเฮามาธุระเกี่ยวแก่กับธนาคารนะคะธนาคารไอ้ เพราะว่ามีข้อความมาวังวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะว่าให้น้องดาวนะมาติดต่อธนาคารเรื่องเงิน เงินช่วยเหลือบ่ค่ะเงินช่วยเหลือประกันสังคมบ่ นี่ล่ะค่ะเพราะว่าบัดถ้า เพิ่นมีมาตรการเยียวยาแบบ ตอนแรกว่าจะบ่ได้ว่าซั่นค่ะแต่ว่าเพิ่นก็มีข้อความมาว่า ให้น้องดาวน่ะ มาติดต่อกับธนาคารแล้วก็มาผูกไอ้อั่น ผูกบัญชีใส่กันกับอิหยังเนาะค่ะป้ารุณบ่เข้าใจปานใด อิหยังก็พร้อมเพย์นี่บ่ค่ะ ผูกผูกบัญชีใส่กับไอ้อั่น แล้วก็น้องดาวก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่นำจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยให้มาให้มาติดต่อทางธนาคารเราค่ะ อันนี้ก็มาแวะปั๊มน้ำมันใน อันนี้ค่ะ แต่ว่าก็ร่มรื่นดีอยู่ค่ะ น้องดาวก็เข้าไปในข้างในแป๊บหนึ่งค่ะ ไปที่เซเว่นแป๊บหนึ่งค่ะ บัดห่าเพิ่นได้ ได้รับความช่วยเหลือจากทางไอ้รัฐบาลเราเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็คือว่าล่ะค่ะ ก็หยุดงานแล้วก็น้องดาวก็เฮ็ดงานอยู่ในพื้นที่สีแดงพร้อมนะค่ะ ก็เลยพาน้องมาธนาคารนำค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็แล้วแล้วล่ะ เราจะเดินทางกลับแล้วค่ะ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วค่ะ ค่ะ น้องดาวออกมาแล้วจ้ะ จักเพิ่นได้หยังค่ะ บ่เห็นถือหยังออกมาเลย
กินไก่ปะ
น้อย น้อยน้อยจ่อยจ่อยค่ะ <laughs>
กินไก่หรือบ่เนี่ยไก่ย่างหาดาว
เอ้า หนูคือว่าหนูบ่กินไก่ซั้น
ฮะ
หนูคือว่าหนูบ่กินไก่
เอาไก่กินกินอยู่
ฮะ
ไก่ย่างหาดาวกินอยู่
อ้าว บัดห่าไก่ทอดก็บ่กิน
วะ
<laughs> เบิ่งแหน่ล่ะค่ะ ลูกสาวชวนแม่กินไก่ย่างห้าดาว หนูอยากหนูก็ไปเอาตั่วลูก ผู้น้อยกว่าน้องเคสหลายค่ะ จ่อยแห้งเลยค่ะ น่ะค่ะ อาหารเพิ่น ไก่ย่างค่ะ ไก่ทอดแหม ไก่ทอด ไก่ ไก่ทอดน้ำปลา
ไก่ทอดน้ำปลา
ค่ะ ตั้งแต่เช้าค่ะ เท่าเดี๋ยวนี้ประมาณบ่ายสองค่ะ ข้าวบ่ทันได้กินจักคำค่ะ ค่ะ เราก็พากันเดินทางกลับแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่มาแต่อำนาจเนาะค่ะ ก็เลยมาเล่นนำ นำป้าอุ Channel ค่ะ เพราะว่าหนูดาวจะเอารถมาให้พ่อนมเบิ่งค่ะ ว่ากล้องคือบ่ติดว่าซั้นค่ะ กล้อง กล้องหน้ารถท้ายรถน่ะค่ะ ร้านพนมซาวด์ค่ะ อยู่เลิงนกทาเรานี่ล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือ คือบ่มีไผค่ะ มิดจี่หรี่อยู่ พากันอักอยู่ในห้องเทิงพ่อเทิงแม่ <laughs> ป้าอุ
สวัสดีค่ะ
กักตัวไข้ขึ้นกว่าเก่า
ฮะน้ำหนักลงอยู่ค่ะนี่
น้ำหนักลงอยู่ค่ะว่าซั้น <laughs>
จากห้าสิบแปดเหลือห้าสิบสาม
บ่ไปเต้นมื้อเดียวนั่น
ฮะ
ไปเต้นมื้อเดียว
แม่ถ้าเต้นอีกนะที่จอยก็หนีอีกอยู่
<laughs> งานก็บ่มี
เพิ่นกันแล้วนั้นแล้วเขาไปนั่งกินเขา
อืม อ๋อ อาหาร
นะ
<laughs>
ยังไงบ้าง
นี่ล่ะค่ะ
น้องยังเรียนอยู่ลูก
อยากได้น้องเมือนำว่าซั้นค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เด็กน้อยเราก็เรียนหนังสือ เรียนหนังสืออยู่บ้าน
มาเลิกเรียนกี่โมง
แอ๋มก็เรียนบ่
เรียนทุกคน
หลานหลานก็พากันเรียนกันซุคนค่ะ เรียน เรียนทางโทรศัพท์ เซเว่นแหล้วสิบ่ได้เรียน
เรียนออนไลน์จะเรียนเรียนแต่เกมหั้นแหล้ว
เซเว่นก็สิเล่นแต่เกม <chuckles> เพราะว่าลูกชายของป้ารุณน่ะค่ะ ไปอาศัยอยู่กับพ่อเนาะค่ะ พ่อเพิ่นเอาไปเลี้ยงน่ะค่ะ เอาไปเลี้ยงแต่อยู่อนุบาล อนุบาลสองนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยากได้ไปอยู่นำ เพิ่นมารับเอา ก็คือป้ารุณก็เลยให้ปล่อยให้ไปอยู่นำพ่อเลยค่ะ เราก็ มีแต่โทร โทรถามกัน ส่วนมากก็ยามคิดฮอดก็มีแต่โทรถามกันเอาล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ไอ้ อั่น น้องดาวเพิ่นว่า ไอ้ กักตัวแล้วหนูอยากกินหมูกระทะน่ะค่ะ มื้อนั้นเพิ่นกิน ป้า ป้ารุณซื้อไปให้ชุดหนึ่งน่ะค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยว่า จะซื้อไปสู่แม่อุแหน่ แม่รุณแหน่ค่ะ แล้วก็ป้าแจ๋วแหน่ค่ะ กิน ก็เลยแวะเข้ามา หลังจากที่พากันไปหาป้าอุแล้วค่ะ ก็เลยพากันแวะมาซื้อค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ มื้อแลงนี่ว่าจะให้น้องดาวน่ะเปิดช่อง YouTube เนาะค่ะ เปิดช่อง ไอ้ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝาก ไอ้ กดติดตาม ฝาก เบิ่งน้องดาวนำแหน่เด้อค่ะ ฝาก ฝากช่อง ฝาก อั่น ของน้องดาว แล้วก็ของลักกี้น่ะค่ะ ลักนี่ก็เป็นผู้ใดติค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ มากักตัวนำกัน แล้วก็เฮ็ดงานอยู่หม้องเดียวกันน่ะค่ะ พัก พักอยู่นำกันอยู่ทางกรุงเทพ บัดนี้ก็ เพิ่นก็เลย จั่งใดล่ะ มาพักอยู่นำกันนั่นล่ะค่ะ คือแบบว่าเพิ่นอยู่นำกันตลอดจั่งซี้นะค่ะ เฮ็ดงานหม้องเดียวกัน เพราะว่าเพิ่นก็ มาแล้วก็เลยว่าจะให้เปิดช่อง YouTube คือกันน่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากช่องลูกลูกทั้งสองคนแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องของน้องดาวแล้วก็ของไอ้น้องลักกี้นำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้ารุณนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ